สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากกินยำเล็บมือนางค่ะ จะสั่งเล็บมือนางมากินก็เห็นข่าววิธีแกะกระดูกของเขาแล้วก็ไม่กล้าค่ะ เลยตัดสินใจอยากลองทำเองกินครั้งแรกค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยเราต้องล้างทำความสะอาดตีนไก่ของเราให้สะอาดหลายๆรอบเลยนะคะทุกคน ทำกินเองก็ทำให้สะอาดเลยค่ะ ล้างจนเป็นที่พอใจก็เอามาตัดเล็บเลยค่ะ แล้วก็ตรวจดูด้วยนะคะ อะไรมันที่มันดำๆแบบนี้เราก็ ปาดออกนะคะทุกคน ปาดออกค่ะ ตรวจดูดีๆนะคะ เราตัด เล็บ ไก่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเอามาล้างอีกรอบนึงนะคะ เราจะ ต้มตีนไก่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะทุกคน ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยลงไปนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะเอา ตีนไก่ลงไปต้มนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะทุกคน เราก็ต้มขาไก่ ได้เวลา ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอามาน็อกน้ำแข็งค่ะ แข็งไว้นะคะ เราจะน็อกน้ำแข็งไว้ แช่น้ำแข็งไว้แบบนี้ ห้า นาทีค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ แช่น้ำแข็งครบ ห้า นาทีแล้ว เราจะเอามาล้างอีกทีนึงค่ะทุกคน เอามาล้างให้สะอาดอีกรอบนึงนะคะ เราจะใส่เบกกิ้งโซดาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ เราก็จะแช่เบกกิ้งโซดา ไว้ประมาณ หนึ่งคืนค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาหักกระดูกด้วยกันนะคะ โอเค เราก็แช่เบกกิ้งโซดาได้หนึ่งคืนแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเอา เอาน้ำออกค่ะ มาค่ะทุกคนมาช่วยกันเลาะกระดูกไก่ค่ะ เราจะใช้มีดปลายแหลมนะคะ กรีดตรงกระดูกเขาค่ะ ก็ ทำครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนนะ ก็มาดูกัน ว่าเราจะทำสำเร็จไหมนะคะ เราต้องเปลี่ยนถุงมือนะคะทุกคน ถุงมือเมื่อกี้มันหยิบ กระดูกไก่ไม่สะดวกค่ะ นี่ค่ะเราก็ ใช้มือเราจิกเข้าไปในตรงที่รอยกรีดของมีดที่เรากรีดไปเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ไปหยิบเอากระดูกไก่ออกมาเลยค่ะทุกคน ก็ทำครั้งแรกก็อาจจะ ทุลักทุเลหน่อยนะคะ อาจจะยังไม่สวยนะคะ เดี๋ยวคิดว่าครั้งต่อไปน่าจะ ทำสวยมากกว่านี้ค่ะทุกคน <laughs> ก็ก็ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะทำยำเล็บมือนางสู่ทุกคนกินนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตหักกระดูกไก่ก่อนนะคะทุกคน ถ้าทุกคนมีคำถามหรือสงสัยในการทำเล็บมือนางตรงไหนนะคะ อยากรู้ตรงไหนก็สอบถามเข้ามานะคะ เราตอบได้เราก็จะตอบนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกในการทำเล็บมือนางของเราเหมือนกันค่ะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ